สวัสดีค่ะ Privacy Talk with Mayuree นะคะ วันนี้กลับมา Case Study ที่ฝากไว้เมื่อวานนะคะ เรื่องเกี่ยวกับการที่ได้รู้ข้อมูลความคิดเห็นทางการเมือง แล้วมันส่งผลให้ไปยิง ad โฆษณาทำให้การเมืองมันพลิกให้อีกขั้วหนึ่งชนะขึ้นมาทันทีนะคะ มันถึงรู้แล้วนำไปสู่การเลือกปฏิบัตินะคะ เคสที่เป็นมหากาพย์ที่ทั่วโลกน่าจะเคยได้ยินกันนะคะ เรื่องเกี่ยวกับ Cambridge Analytica นะคะ Cambridge Analytica เป็นชื่อบริษัทนะคะ ที่ทำเรื่องเกี่ยวกับการวิเคราะห์ข้อมูลหรือทำ Data Analytics เพื่อธุรกิจการค้านะคะ ซึ่งมันเป็นเรื่องโดยปกติอยู่แล้วนะคะ เวลาที่อยากได้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับลูกค้าพฤติกรรมหรืออะไรพวกนี้เพื่อที่จะทำโฆษณาและยิง ad ออกไป เพื่อให้ effective ในการที่ลูกค้าจะซื้อของกลับมานะคะ เหมือน สอง วันที่แล้ว สามจุดสาม นะคะ ใครที่ได้ช็อปหรือได้ F ไปนะคะ นั่นแหละค่ะ คุณอาจจะดูเป็นส่วนหนึ่งของการที่เขาทำ Analytics และยิงโฆษณามาหาคุณนะคะ ลักษณะมันเป็นแบบนี้ในธุรกิจการค้าทั่วไป แต่ทีเนี้ยมันมาใช้กับภาคการเมืองยังไงนะคะ เริ่มจากไทม์ไลน์ก่อนอันดับแรกนะคะ ตัวแรกเลยคือตัวที่มีปัญหาคือเวลาที่มีคนทำแอปพลิเคชันบางอย่างนะคะ ดรอเล็กซานเดอร์นะคะโคแกนนะคะ ถ้าจำชื่อผิดขออภัยนะดรอเล็กซานเดอร์โคแกนเนี่ยก็ทำแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะคะ The Digital Life อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แล้วให้คนเข้ามานะคะ แล้วกดแอปพลิเคชันตัวนี้ในตรงมันจะมี wording เยอะๆ และข้างล่างสุดท้ายเขาจะเขียนคำว่า allow นะคะ ยอมรับไหมนะคะ หรืออนุญาตให้เข้าถึงไหมจากไฟล์ต่างๆนะคะ มีประชากรจำนวนมากที่ไปกดตรงนั้นนะคะ ว่าโอเค งั้นอนุญาตให้เข้าถึง เวลาที่แอปพลิเคชันมันมา install เสร็จแล้วมันขอเข้าถึง เขาเข้าถึงในไฟล์หลายๆไฟล์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์รูป ไฟล์กิจกรรม ไฟล์แชทต่างๆ หรือแม้กระทั่งไฟล์ contact ต่างๆ ใน list ที่เรามีชื่อเพื่อนเราเบอร์โทรเพื่อนเราหรือว่า contact list ของเพื่อนเราทั้งหมดนะคะ เขาเข้ามาถึงระดับนั้นได้นะคะ มีคนที่ไปคลิกตัวนี้แอปพลิเคชันตัวนี้ของดรอเล็กซานเดอร์เนี่ยประมาณ สอง สองแสนเจ็ดหมื่น คน แต่ว่าข้อมูลเนี่ยมันลิงก์ไปยังข้อมูลเพื่อนของเพื่อนอีกทีนึงนะคะ มันเลยทำให้ข้อมูลประมาณ แปดสิบ ล้านรายนะคะ ไปอยู่ในมือของตัวดรอเล็กซานเดอร์นะคะ รวมถึงข้อมูลที่ไปเจาะเอาระบบของตัว Facebook ด้วยนะคะ เป็นเพื่อนกันใน Facebook เนี่ยแต่ละคนมีเพื่อนเยอะแน่นอนนะคะ ไปเจาะเอาระบบตัวนั้นขึ้นมานะคะ ก็ทำให้ Facebook โดย Mark Zuckerberg อะสามารถจับได้ว่ามีคนบุกเข้ามาที่จะมาดึงข้อมูลออกไปนะคะเขาเรียกว่าเจอช่องโหว่นะคะ Facebook ก็เลยปิดช่องโหว่นะคะ แล้วก็บอกให้ดรอเล็กซานเดอร์โคแกนเนี่ยลบข้อมูลทั้งหมดของ แปดสิบเจ็ด ล้าน user ที่คุณเอาข้อมูลทุกเรื่องของเขาไปนะคะ เพราะมันคือข้อมูลนะคะ ข้อมูลเนี่ยมันใช้งานได้ มันเป็นมูลค่า มันซื้อขายได้เขาเฟซบุ๊กก็ขอให้ โคแกนเนี่ยลบข้อมูลนะคะทำลายข้อมูลนั้นออกไปนะคะ ปรากฏว่าดรอเล็กซานเดอร์โคแกนเนี่ยเอาข้อมูลนี้ไปขายนะคะ ผิดวัตถุประสงค์แล้วนะ เหมือนกับแอปพลิเคชันนั้นให้ใช้อย่างหนึ่งนะคะ วัตถุประสงค์มันมีแค่อย่างหนึ่งแต่ไปเจาะข้อมูลและเอาข้อมูลทั้งหมดมา และเอาข้อมูลนี้ไปขายต่อให้กับบริษัท Cambridge Analytica นะคะ ซื้อขายข้อมูลไปเรียบร้อยแล้วผิดหนึ่งเรื่องละ Cambridge Analytica ได้ข้อมูลตัวนี้มานะคะ ปรากฏว่าเขาก็ไปทำการวิเคราะห์นะคะ แล้วเขาก็ไปยิง ad โฆษณาช่วยทรัมป์ได้นะคะ คือทรัมป์ได้มาจ้างนั่นเองนะคะ เวลาที่เขาวิเคราะห์พวกนี้ค่ะ เขาจะแยกคนออกเป็น สาม กลุ่มนะคะ กลุ่มที่เห็นด้วยนะคะกับทรัมป์ได้นะคะ กับกลุ่มที่เห็นด้วยกับทางฮิลลารีคลินตันนะคะ คนละพรรคกันเขาต่อสู้กันอยู่กับคนตรงกลางที่ยังไม่ตัดสินใจเลือกข้างเนี่ยค่ะ เขามาเจาะกลุ่มที่ประเด็นนี้ พอเขารู้ว่าใครที่ยังไม่ตัดสินใจเลือกข้าง เขายิง ad เข้าไปหาคนกลุ่มนี้ค่ะการยิง ad แบบนี้เราเรียกว่าการทำ targeted นะคะ การที่จำกัดกลุ่มได้ยิง target ได้นะคะ ส่งผลให้ทางฝั่งของทรัมป์ไดเนี่ยใช้งบประมาณน้อยกว่าฝั่งของฮิลลารีคลินตันนะคะ ไม่รู้จำตัวเลขไม่ได้นะ แต่ว่ามันน้อยกว่ากันประมาณเกือบสามเท่าอ่ะ คือถ้ายิง ad ได้ถูกต้องมันใช้งบประมาณน้อยกว่าและ effective มากกว่า เลยทำให้โผของการที่มีการเลือกประธานาธิบดีพลิกทันทีจากที่คลินตันนะคะนำมานะคะ แล้วตอนหลังทรัมป์ก็มาพลิกเอาชนะได้นะคะเรื่องมันมาแดงเอาตอนที่มันมีพนักงานคนหนึ่งของ Cambridge Analytica เนี่ยค่ะ เห็นพฤติกรรมแบบนี้นะคะ ชื่อไอวี่นะคะ ไอลี่นะคะคริสโตเฟอร์ไอลี่เนี่ยค่ะ เห็นข้อมูลแบบนี้แล้วรู้สึกว่ามันเป็นการเลือกปฏิบัติมันไม่ยุติธรรมในการเลือกตั้ง ก็เลยเอาเรื่องนี้มาเปิดเผยนะคะสำนักข่าว Guardian นะคะของอังกฤษก็ตีแผ่เปิดโปงเลยว่าการเลือกตั้งที่มันมีการบิดเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลเอาข้อมูลไปวิเคราะห์แล้วยิง ad โฆษณานะคะ แล้วเหมือนใส่ information แบบนี้มาเรื่อยๆ มันทำให้การเลือกตั้งไม่โปร่งใสไม่เป็นธรรมนะคะ ก็เลยเรียกมาร์คซักเคอร์เบิร์กขึ้นไปที่ศาลนะคะ แล้วก็ให้มาร์คซักเคอร์เบิร์กรับผิดชอบเรื่องนี้ เพราะว่ามันถูกเจาะมาจากตัวของ Facebook ด้วยส่วนหนึ่งนะคะ ก็มาร์คซักเคอร์เบิร์กก็เสียค่าปรับไปนะคะ แล้วก็ตอนนั้นหุ้นตกพอสมควรนะคะ ตอนนี้ก็หุ้นตกอยู่นะของ Facebook นะคะ เนี่ยค่ะ มันคือเรื่องเกี่ยวกับการนำข้อมูลความคิดเห็นบางอย่างไปใช้บางประโยชน์นะคะ ซึ่งในประเทศไทยไม่ไม่แน่ใจนะ เพราะยังไม่ได้มีเคสของประเทศไทย